เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้ว หลังนี้เจ้าของรีโนเวทให้ใหม่ทั้งหลังเลยนะครับ ตั้งแต่หลังคายันพื้นเลยนะครับ แปลงนี้พื้นที่เหลือกว้างๆ พื้นที่เหลือเยอะ ตัวบ้านสวยแน่นอนครับ ทำให้ใหม่สภาพเหมือนใหม่เลย มีพื้นที่ถึง เก้าสิบสี่ ตารางวาเลยนะครับแปลงนี้ พื้นบ้านใช้ลามิเนตคุณภาพสูงครับ มี สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง ห้องครัวครับ จอดรถในบริเวณบ้านได้ สี่ คันเลยนะครับ กว้างมากๆครับ หรือจะต่อเติมสร้างเพิ่มหรือจะทำเป็นสวนหย่อมก็เหมาะเลยครับ ไปนั่งเล่นนั่งรับลมชมวิว บรรยากาศรอบๆข้างครับ ก็โปร่งโล่งสบายครับ เป็นธรรมชาติอยู่เยอะครับ นะครับ ถ้านับรวมพื้นที่หน้าบ้านด้วยก็รวมเป็น สิบ คันได้เลยนะครับ จอดแบบขายรถหน้าบ้านกันเลยครับแปลงนี้ บริเวณหน้าบ้านกว้างถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของตัวบ้านนะครับ มีพื้นที่เหลือเยอะเอาไว้จัดสอยใช้ประโยชน์กันได้เยอะครับ อยู่ใกล้โรงเรียนใกล้ตลาดด้วยนะครับ แปลงนี้การเดินทางสะดวกสบายลงมาจากถนนใหญ่นิดเดียวครับ ไม่ไกล มองเห็นถนนใหญ่ได้เลย ไฟฟ้าพร้อมแน่นอนครับ พร้อมอยู่ มีบริการยื่นกู้ด้วยนะครับ ทำสัญญาไม่ผ่าน ยินดีคืนเงินมัดจำนะครับ แล้วก็มีบริการดำเนินเรื่องให้ฟรีครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้ครับ จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือจะนัดดูที่ก็สายตรงเข้าไปได้ครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์อยู่ใต้คลิปครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยครับ ติดต่อโดยตรงได้เลย ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ มีบ้านมาให้เลือกใหม่ๆทุกวันนะครับ จะได้ไม่พลาดตัวเลือกใหม่ๆตัวคลิปใหม่ๆกัน ภายในตัวบ้านรีโนเวทให้ใหม่สวยเลยครับ พร้อมอยู่เหมือนบ้านใหม่ พื้นก็ปูให้ใหม่ครับ ทาสีใหม่ใหม่ทุกอย่างครับ หลังนี้อยู่อำเภอเมืองนะครับ จังหวัดพิษณุโลกครับ อยู่ก่อนถึงโรงเรียนวัดสะโคครับ ฝั่งเดียวกับโรงเรียนเลย บรรยากาศเงียบสงบครับ อันนี้แล้วก็รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนครับ ภายในตัวบ้านนะครับ เปิดราคามาที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นบาทครับ บ้านพร้อมอยู่สภาพสวยเหมือนใหม่ ตามนี้เลยครับ สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ